คุณพ่อบ้านมาเห็นแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮามาหาเห็ดกันค่ะ ป๊าด ดอกความสวยค่ะ นั่นๆ อันนี้นี่ เก็บเลย จะเก็บเลย อันนี้ เดี๋ยวข้อยสิไปแย่งให้เพิ่นเบิ่งทางพี้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เป็นเห็ดธรรมชาติเด้อค่ะ
ค่ะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เนาะ ถ้าเห็นก็จะได้ถ่ายให้เบิ่งล่ะค่ะ ถ้าบ่เห็นก็บ่ได้ถ่ายเนาะ มื้อนี้เป้าหมายของเฮาก็คือมาขุดจิโปมกับมาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้า สดชื่นเนาะ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องค่ะ เป็นป่าชุมชนค่ะ เขตอำเภอบุณฑริก
ตอนนี้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะหาเบิ่งว่ามีบ่ เห็ดกอแดงเนาะ เห็ดกอนี่เพิ่นจะมาเกิดอยู่นำฮ่มกอ โอ้ เขามาก่อนบ่ โอ้ เขาเก็บเบิดแล้วแล้วซั่นนะ โอ้ย โอ้ นี่เด้ เห็นละดอกหนึ่งนี่พ่อตับ นี่พี่น้อง พี่น้อง โอ้ ดอกนี้ ดอกงามอยู่แต่เพิ่นอยากอันนั้นเนาะค่ะ เอาคือเก่าเนาะ ช่วงนี้มันอึดค่ะ เห็ดบ่ค่อยมี เก็บไปเก็บมาค่ะ สิพอแกงนะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เออ เก็บมา เห็ดหม่องละดอกพี่น้อง ก็พอได้อยู่แต่มันบ่มีเป็นหมู่ ไปเรื่อยๆ โดนๆ โดนๆ จะค่อยพ้อเทื่อหนึ่งค่ะ ดอกหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ดอกหนึ่ง สมีแต่ตระกูลเห็ดแดงนี่แหละค่ะ เดี๋ยวนี้เนาะ กับเห็ดดิน มันจะออกบ่เป็นหมู่เป็นพวกหรอกค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ฮะ อ๋อ นี่ค่ะ ลมแฮงค่ะตอนนี้ ดอกนี้ก็สวยค่ะ สีสวยเนาะพี่น้องเนาะ ดอกนี้สีขึ้นแฮงค่ะ เห็ดกอแดง ป่าธรรมชาติ เดี๋ยวหาเบิ่งหมู่เพิ่นอีกค่ะ จะพ้อบ่ นี่ค่ะดอกหนึ่งผลิดีดีเด้อพี่น้อง มา <laughs> กะรีบอันนี้ก็ยังหาเห็นเนาะคนก็ได้ พ่อบ้านสิให้เบิ่งเห็ดรังแหล่ว่าซั่น
ดอกใหญ่เลย
ป๊าด คือดอกใหญ่แท้
ชุดมือ ดอกใหญ่แห้งเนาะ
เห็ดรังแหล่ดงพี่น้อง โอ้ เฒ่าค่ะ อ้าย คือเห็ดคืออึดแต่พี่น้องเห็ด มาปลาที่สองนั่นแหละค่ะ ย่างจนขาลอยเลย มาพอเห็ด <laughs> เห็ดบดคอน ไม้ขะยอม ไม้พะยอม
หาต้องมันหักลงมาจากมันออก
น่าจะแม่น
หาต้องหักมันหักลงมันหูจ้ะ
เออ มันผุก่อน มันก็เลยออกก่อนเนาะ
เออต้องมันหักลง ต้องขาต้องจับเจ้า
เห็ดดิน ช่วงนี้ก็เป็นยามเห็ดอึดแล้วค่ะ แห้งแห้งเนาะ เห็ดขาวดิน เห็ดขาวดินก็ยังอึดค่ะ แต่เสียบ่เคยอึดก็ยังอึดเนาะ มึงค่ะ แห้งอีหลีเด้ ปลาแห้งแห้ง นี่ดอกหนึ่งค่ะ มา เพิ่นเบิดยามเห็ดแล้วเด้ค่ะ เบิดยามเห็ดเห็ดก็เลยบ่หลายปานใดเนาะ
แล้งแล้งค่ะแล้งอีหลีเนาะ อ้อนี่ค่ะดอกหนึ่งงามเลย เห็ด อิหยังอะ เห็ดกอ ดอกนี้ บ่ได้ค่ะ บรรยากาศในป่าเห็ด เห็ดดิน แห้งๆค่ะ <laughs> เก็บเร็วกว่าสมน้อยไปค่ะพี่น้องหม้องละดอกสองดอก เห็ดอึดค่ะเดียวนี่ เห็ดอึดแห้ง นี่ดอกหนึ่งสวยอยู่เด้ค่ะนี่ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บเล่มไปพอได้ป่นอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดดินเด้อค่ะเห็ดดิน เล็มไปหม้องละดอกสองดอก ย่างไปโดนๆจะเห็นดอกหนึ่งค่ะช่วงนี้บ่แม่นยามเห็ดเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดกอแดงค่ะ ดอกสวยอยู่ค่ะเห็ดกอแดงน้อยเพิ่นเอิ้นเนาะ <laughs> นี่ดอกหนึ่ง อุ๊ยดอกนี้งามแฮง พ้อเทื่อละดอก
ปลากอเด้อค่ะนี่ ปลากอจะมีเห็ดกอดอกสีแดงๆค่ะ หั้นเด้ เอ้า พี่น้อง เอาไปมาก็สิได้ป่น
นี่บ่ไม่ไก่ไม่ตองบ่
เออ นี่เด้ดอกหนึ่ง เออเก็บมา เออข้อยเก็บก็ได้มันงาม <laughs> นี่ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง
อ๋อมันจะเห็นดอกนี่
บ่ ปลากอเพิ่นจะ เกิดเห็ดกอแดง
พี่น้องก็สิถามว่าเอาไปเฮ็ดจั่งใดกินเนาะ เอาไปแกงค่ะ เอาไปแกงใส่ผักติ๋ว
ไปเป็นน้องสิไปแกงอย่างเงี้ยนะ
ไปค่ะย่างไปเรื่อยๆ